สวัสดีครับน้องบอยมีสารภายในนะครับ วันนี้ เป็นวันที่พวกเราได้กลับมาเข้ารายการอีกครั้งหนึ่งนะครับ เน้นย้ำเรื่องการเซตซีโร่นะครับ การเซตซีโร่ ของทุกๆท่านนะครับ ให้กลับคืนสู่พลังงาน มวลรวมทั้งสิ้นนะครับ ที่พวกเราได้เคย มีมันมาตั้งแต่กำเนิดแล้วนะครับ เมื่อเรากลับมาเซตซีโร่ ทุกๆประสบการณ์นะครับ เราได้ มีพลังงานนี้อยู่ใน ตัวของพวกเราทุกๆคน และ ได้ใช้พลังงานนี้เรื่อยมาจนกระทั่งพวกเรา เติบโตขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ เหตุการณ์ต่างๆที่เราได้เข้าไปพบเจอ ได้เข้าไปเรียนรู้ ต่างมอบประสบการณ์ให้พวกเรา ได้สนุก และได้ มีความทรงจำร่วมกับ ผู้อื่นๆ เหตุการณ์ใดที่ว่าทำร้ายเรา หรือว่าทำให้เราเสียใจนั้น เกิดจากค่าสภาวะที่ไม่มั่นคง เมื่อเราลองสังเกต สิ่งต่างๆที่ปรากฏ อยู่รอบๆตัวเรา ปรากฏการณ์เหล่านั้น ทั้งหมดเป็นเพียงมายาแห่งโฮโลแกรม ที่เกิดขึ้นมาเพื่อให้เรารับรู้ พลังงานอันบริสุทธิ์ที่พวกเรา เคยหลงลืมมันไป บัดนี้ได้ถูกคืนเซตซีโร่กลับมาอย่างจุดต้นกำเนิด เพื่อให้พวกเรา ได้มีความสุข กับการเรียนรู้ และดำเนินชีวิต ในเวลา ที่ไม่สิ้นสุดนี้ เรามีสิทธิ์ เราคือพระเจ้า ที่จะเลือก และกำหนดเส้นทางของพวกเราเอง สุขทุกข์นั้น ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม เราได้เรียนรู้ประสบการณ์ จากอดีตที่ผ่านมา และได้หล่อหลอม เป็นตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ จากเรื่องราวที่ผ่านมาด้วยเช่นกัน บัดนี้ พลังงานมวลรวมแห่งยุคปัจจุบัน ได้ฟื้นฟู และพัฒนา สนามแม่เหล็กพลังงานเครือข่าย ทั่วทั้งจักรวาล เพื่อให้เกิดการยกระดับ ทุกๆคนที่พวกเราเห็น เด็กน้อยที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่ เจ้านายในที่ทำงาน ผู้คนอีกมากมายที่เดินผ่านไปผ่านมา พวกเขาเหล่านั้นได้รับการยกระดับ จากสนามแม่เหล็กพลังงานนี้ นี่เป็นยุคแห่งการเปลี่ยนถ่าย พลังงาน อันสมดุลและคืนค่าของจักรวาล ทุกๆคนในที่นี้ไม่ต้องกังวล ถ้าทุกคนอยากทำอะไร ที่เป็นความสุขและเป็นสันติ พวกเรามีสิทธิ์ในเจตจำนงเสรีของตนเอง ที่จะออกไปหาประสบการณ์ เพื่อความรักอันยิ่งใหญ่ เพื่อชีวิตอันนิรันดร์และเพื่อประสบการณ์ของคนรุ่นหลังต่อๆไป วันนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้ว ที่พวกเราทุกคนต่างตระหนักรู้ในตนเอง และได้มาสร้างผลงานอันยิ่งใหญ่ให้แก่จักรวาล ขอให้ทุกคนมีความสุข และเชื่อมั่นในตนเอง ต่างทำหน้าที่ของตน อย่างยุติธรรม และเป็นความรัก เป็นแสงสว่าง ให้แก่ดาวโลกนี้สืบต่อไป ขอบคุณนะครับ